ครับสวัสดีครับสวัสดีประจำ อี พี ที่เจ็ดนะครับ อ่าซึ่งวันนี้จะมาทำการรีวิวโรงเรือนนะครับอ่าเผื่อเป็นแนวทางให้กับท่านที่สนใจในการที่อยากจะทำโรงเรือนนะครับเผื่อเป็นอีกช้อยหนึ่งนะครับให้อ่านำไปปรับใช้กับการสร้างโรงเรือนของตัวเองครับ จะมาพูดถึงในเรื่องของโครงสร้างนะครับแบบแปลนแล้วก็เรื่องของงบประมาณนะครับ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเรื่องของงบประมาณนะครับงบประมาณรวมนะครับก็คือจะเป็นค่าวัสดุแล้วก็ค่าช่างในการเชื่อมเหล็กเชื่อมโครงนะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าวัสดุต่างๆนะครับยกเว้นเหล็กแล้วก็ท่อจะเป็นทั้งพวกพลาสติกหลังคานะครับพวกมุ้งตะข่ายตัวล็อกต่างๆจะเป็นการสั่งออนไลน์มาจาก Shopee นะครับ <coughs> เพราะว่ามันมีเวลาไปตระเวนหาดูนะครับเผื่อถ้าท่านที่มีเวลาไปดูอาจจะได้ราคาที่มันถูกกว่านี้หรือว่าได้สเปคที่มันอาจจะเราเราเลือกได้นะครับ ส่วนท่อแล้วก็เหล็กก็ซื้อมาจากร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างที่อยู่ ใกล้ๆเราเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูเรื่องของพื้นที่ใช้งานนะครับด้านหน้านะครับความกว้างไอ้ความยาวไอ้ความกว้างทั้งหมดจะเป็นเก้าเมตรนะครับส่วน ความยาวนะครับจะเป็นสิบสองเมตรก็คือเก้าคูณสิบสองเมตรอยู่ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะเคยมีประสบการณ์จ้างนะครับแบบว่าเหมา การสร้างสำเร็จรูปนะครับก็ลองเปรียบเทียบราคาดูว่า จะประหยัดกว่าที่เราให้เขามาทำให้ ไหมนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกกันว่าวัสดุแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันไปนะครับราคาของวัสดุก็จะแตกต่างกันไปของแต่ละพื้นที่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ลักษณะของโรงเรือนนะครับจะเป็น จะเป็นสามโดมนะครับก็คือหนึ่งโดมเนี่ยจะ มีความกว้างอยู่ที่ เก้าเมตรเอ้ยขออภัยครับสามเมตรนะครับสามเมตรสามเมตรสามเมตรสามโดมรวมกันนะครับก็จะเป็น เก้าเมตรนะครับความยาวก็อยู่ที่สิบสองเมตรเท่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูภายในนะครับก่อนอื่นต้องบอกกันว่า ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับยังไม่มีประตูทางเข้า ด้านข้างก็ยังเก็บไม่เรียบร้อยครับก็แค่เอาดินดินเนี่ยมาถมไว้ อ่า พอให้เขาเนี่ยไม่ได้โดนลมพัดแล้วก็ ปลิวออกไปด้านข้างเฉยๆนะครับยังไม่ได้เรียบร้อยดีนะครับส่วนข้างในนะครับเราจะมาเริ่มกัน ตั้งแต่นะครับ ตอหม้อนะครับก่อนอื่นนะครับเนี่ยจะเป็นท่อห้านิ้ว นะครับท่อห้านิ้วซึ่งท่อเนี่ยความยาวอยู่ที่สี่เมตรนะครับท่อเนี่ยห้านิ้วตัดเจ็ดสิบเซนนะครับฝังลงดินห้าสิบเซนโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นยี่สิบเซนนะครับ ท่อนะครับห้านิ้วนะครับต่อไปจะเป็นเสาเสาจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์สองนิ้วนะครับ เหล็กเนี่ยความยาวอยู่ที่หก ไอหกเมตรนะครับพอเราตัดครึ่งก็จะได้ท่อนละสามเมตรถ้าเราใช้ทั้งท่อนมันยาวเกินไปสูงเกินไป ทำงานยากนะครับก็ตัดออกหกสิบเซนนะครับจากสามเมตรตัดออกหกสิบเซนก็จะเหลืออยู่สองเมตรสี่สิบเซนนะครับฝังลงดินยี่สิบเซนนะครับโผล่ขึ้นมาตั้งแต่ตอหม้อจนถึงตรงนี้นะครับ อ่าสองเมตรยี่สิบเซนนะครับก็จะเอื้อมมือไปจับได้นะครับก็จะไม่สูงจนเกินไปก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ อ่าเสาผ่านไปนะครับทีนี้นะครับ อ่า เหล็กนะครับเหล็กที่ใช้อ่าทำเป็นคานด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับแล้วก็คานที่พาดระหว่างเสาแต่ละต้นนะครับก็คือเสาจะห่างกันสามเมตรนะครับตรงนี้จะเป็นเหล็กหกหุนนะครับหรือว่าสามทับสี่ สามส่วนสี่นิ้วนะครับหกหุนนะครับ โอเคครับอันนี้หนึ่งเส้นนะครับอันนี้ก็หนึ่งเส้น อันนี้ก็หนึ่งเส้นนะครับความสูงจากพื้นก็อยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะครับเท่าเสาเลยนะครับ โอเคครับทีนี้นะครับ ตรงที่เป็นเหล็ก ที่ ทำเป็น คานที่ใช้ไอ้ให้ท่อเนี่ยนะครับพาดผ่านแล้วโค้งลงมาแล้วก็ยึดท่อไว้นะครับตรงนั้นนะครับจะเป็นเหล็กสี่หุนหรือว่าหนึ่งส่วนสองนิ้วนะครับแล้วก็ นะครับทำการเชื่อม ให้เป็นเส้นเดียวกันนะครับยาวเลยนะครับทีนี้นะครับความกว้างแต่ละโดมเนี่ยนะครับจะอยู่ที่สามเมตร นะครับสามเมตรแต่ว่าท่อนะครับ standard นะครับท่อประปาเนี่ยอยู่ที่สี่เมตรนะครับแล้วก็พลาสติกโรงเรือนเนี่ยนะครับผมก็สั่งที่เป็นหน้ากว้างสี่เมตรมานะครับดังนั้นนะครับ ท่อนะครับท่อหนึ่งเส้นเนี่ยจะถูกตัดออกอยู่ที่นะครับสามสิบเซนนะครับโดยประมาณนะครับสามสิบเซนถ้าเราทำโค้งสูงหน่อยก็จะตัดออกสามสิบถ้าต้องการที่จะทำโค้งไม่สูงมากนักนะครับก็จะตัดออกเยอะกว่านี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะทำโค้งสูงแค่ไหนนะครับแต่ว่าผมอยู่ที่ประมาณตัดออกประมาณสามสิบเซนนะครับทีนี้นะครับพอตัดออกสามสิบเซนนะครับจากสี่เมตรออกสามสิบก็จะเหลืออยู่อ่าสามเมตรเจ็ดสิบนะครับ พยางเรากว้างสี่เมตรมันก็จะเหลือนะครับมันก็จะเหลืออ่า ส่วนที่เลยมาให้เราทำการล็อก ล็อกกับคานเหล็กได้นะครับ อ่าตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับก็คือยังไม่ได้ใส่มุ้งตะข่ายแบบนี้นะครับแต่ว่าทำการตัดไปแล้วครับ ก็เหลือแค่เอามาติดตั้งนะครับ ก็จะตัดแล้วก็เอามาล็อกใส่กับ พลาสติกเลยครับ โอเคนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ทีนี้ครับปัญหา เขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกในคำถามว่าเราจะทำการล็อกมุ้งตะข่ายนะครับ พลาสติกโรงเรือน ยังไงนะครับยังไงมันจะมี ทริคนะครับตรงนี้ก็ ก็คิดอยู่ตั้งนานก็เลยก็เลยลองใช้วิธีนี้ดูมันก็ถือว่ายึดได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือหนึ่ง อ่าจะสังเกตเห็นว่านะครับท่อเนี่ย มันจะ มันจะ เชื่อมกับเหล็กยังไงนะครับ ก็คือเราจะใช้วิธีนี้ครับ อันนี้มันหลุดนะครับ ลมแรงหลุดนะครับ ก็คือเราจะใช้เหล็กอ่าเหล็กข้ออ้อยนะครับ เหล็กข้ออ้อยนะครับ เหล็กข้ออ้อยเนี่ย ทำการตัดสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนก็ได้ครับ แล้วก็เอามาเชื่อมใส่กับ คานเหล็กตรงนี้ครับ พอเราทำการเชื่อมใส่เสร็จนะครับ ความห่างอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ ความห่างของแต่ละท่อนะครับ เนี่ยอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ อ่าก็จะห่างหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรยาวไปจนสุดโดมเลยครับ ทีนี้นะครับก่อนที่จะเอาท่อเนี่ยทำการ อ่า เสียบเข้าไปในเหล็กนะครับ ให้เราเนี่ยเอามุ้งตะข่ายนะครับ เอามุ้งตะข่ายนะครับ มาทำการ อ่า เสียบใส่ในเหล็กก่อนนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรครับให้เหล็กเนี่ยทำการพยุงมุ้งไว้ครับ ก่อนที่จะล็อกก็คือต้องเอามุ้งเนี่ยนะครับ เอามาเสียบใส่เหล็กแต่ละเส้นแต่ละเส้นก่อนนะครับ ปึ๊บพอเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาเอาท่อใส่อีกทีนึงแล้วก็โค้งไปหากันอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ทำการยึดลวดให้เรียบร้อยครับข้างบนครับ จากนั้นค่อยเอา ทั้งมุ้งตะข่ายแล้วก็ทั้งพลาสติกโรงเรือนเนี่ยหลังคาเนี่ย ทำการล็อกใส่ด้วยกันเลยนะครับเนี่ยตัวล็อกนะครับตัวล็อก ส่วนตัวล็อกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงเหมือนกันนะครับ พอดีไปคาเฟ่อยู่ อยู่ที่ตะการนะครับ ก็ไปเจอโรงเรือนองุ่นที่อยู่ในคาเฟ่ จริงๆตัวล็อกมันจะเป็นคู่นะฮะคือจะเป็นคู่เห็นไหมครับ มันจะเป็นรอยตัด มันจะติดกันเป็นหนึ่งคู่นะครับ ก็คือหนึ่งตัวเนี่ยจะมีที่ล็อกอยู่สองอันนะครับ ผมก็สงสัยว่าเอ้าทำไมเขาเขาตัดเอามาล็อกทีละตัวแบบนี้ครับ ก็คือมันจะ ทำงานยากมากครับ ถ้าเราล็อก แต่พอเราตัดนะครับ มันก็จะทำงานง่ายขึ้นมากสะดวกนะครับ ส่วนระยะห่างก็อยู่ที่ประมาณสามสิบเซนนะครับ แต่ว่ายิ่ง เราล็อก ชิดๆกันก็จะยิ่งแข็งแรงนะครับ แต่จริงๆนะครับมาตรฐาน standard จะให้มันคงทนแข็งแรงมันจะมีที่ล็อกสปริงที่เป็นที่ล็อกโดยเฉพาะนะครับ ก็คือจะเป็นรางเขาจะยิงรางใส่กับ คานเหล็กก่อนนะครับ แล้วก็เอามุ้งตะข่ายเอาพลาสติกเนี่ยมาใส่ในรางแล้วก็ล็อกด้วยที่ล็อกสปริงนะครับ แต่ว่าเราก็เอาตามมีตามเกิดก่อนแล้วครับ เอาเฉพาะที่ใช้งานได้ไปก่อน ก็เลยเอาที่ล็อกมาล็อกไปก่อนนะครับ ก็ ล็อกไปยาวสุดแนวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็คือเอาทั้งมุ้งตะข่ายแล้วก็ พลาสติกโรงเรือนนะครับ ล็อกใส่ด้วยกันเลยนะครับ นะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ครับ ก็พอใช้งานได้นะครับ ผ่านบททดสอบก็คือช่วงที่ลมแรง ปล่อยให้เขาเจอกับ สภาวะที่มันลมแรง ก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคนะครับ ก็จะอาจจะมีเหล็กที่หลุดบางที่บ้างเราค่อยแก้ปัญหาหน้างานไปนะครับ ส่วนข้างในนะครับ ข้างๆก็ หมดปัญหาไปแล้วนะครับ ก็ เคลียร์ไปสำหรับวิธีการล็อกนะครับ แล้วก็ด้านที่เป็นด้านความกว้างนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะไม่มีมันจะไม่มีเหล็กที่ใช้สำหรับเสียบท่อนะครับ เราก็ใช้ตะปูอาจจะเป็นตะปูเบอร์ใหญ่ๆหน่อยนะครับ มาทำการเชื่อมใส่กับคานเหล็กตรงนี้ครับ แล้วก็เอามุ้งตะข่ายเนี่ยเหมือนเดิมครับ เอามาเสียบใส่กับตะปูก่อนแล้วค่อยล็อกนะครับ อ่าตรงนี้ก็ เราล็อกก็เอามุ้งตะข่ายมาล็อกใส่ มุมโค้งก่อนแล้วค่อยตัดตามมุมโค้งครับก็ไม่มีอะไรมากครับแล้วก็ รอยต่อระหว่างโดมนะครับจะเป็นพื้นที่ในโรงเรือนนะครับซึ่งมันจะ อ่า เขาจะทำการเชื่อมคานเหล็กสองคานเนี่ยนะครับขนานกันไปครับ อ่าส่วนโดมนี้ก็จะมาล็อกที่ตรงนี้ครับส่วนโดมนี้ก็จะมาล็อกที่คานตรงนี้ครับ มันก็จะเกิดช่องว่างขึ้นนะครับระหว่างเสานะครับส่วนการล็อกตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับก็ อ่ามันไอเราเอาพลาสติกโรงเรือนนะครับมาล็อกก่อนแล้วก็ตัด มุ้งตะข่ายตรงนี้ครับให้มันพื้นที่ อ่าพอจะปิดช่องว่างได้ก็เอามาปิดทับแล้วค่อยล็อกทั้งมุ้งตะข่ายทั้งพลาสติกโรงเรือนใส่ด้วยกันครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการล็อกข้างในโรงเรือนนะครับ โอเคนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็จะเชื่อมเป็น เชื่อมสามโดมเนี่ยใส่ด้วยกันก็จะเป็นหนึ่งห้องนะครับพื้นที่ใช้งานสิบสองเมตรคูณเก้าเมตร นะครับทีนี้ปัญหาที่จะเจอในอนาคตหน้าฝนนะครับแน่นอนนะน้ำมันจะไหลลงมารวมกันที่ตรงนี้ครับแล้วก็ลงมาที่ระหว่างเสาเราก็อาจจะใช้ วิธีการแก้ปัญหาคือขุดร่องน้ำนะครับจะให้น้ำไหลบ่าท่วมเข้ามาในแปลงของเรานะครับอาจจะใช้ ผ้ายางนะครับปูอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยซึมไปในดินแล้วก็อาจจะไหลลงไป ยังที่ที่มันลาดเอียงนะครับ โอเคครับสำหรับการรีวิวโรงเรือนนะครับ ทั้งในเรื่องของ อาราคานะครับ เรื่องของวัสดุต่างๆนะครับอ๋อเรื่องนึงครับคือ พลาสติกโรงเรือนนะครับจะใช้ความหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนนะครับเป็นแบบใสนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อนะครับก็ต้องดูก่อนครับว่ามันเป็นแบบใสหรือว่าแบบขุ่นนะครับ เพราะว่าพืชบางอย่างเขาก็ชอบแบบขุ่นพวกสลัดแบบขุ่นก็จะกรองแสงแสงก็จะ ลงมาที่พื้นไม่เต็มที่ก็ถือว่าเป็นสภาวะที่พืชแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะ มีความต้องการแสงไม่เท่ากันนะครับส่วนพวกองุ่นพวกผลไม้คิดว่าผมคิดว่าแบบใสน่าจะตอบโจทย์นะครับ แล้วก็มุ้งตะข่าย นะครับมันความถี่ของตา ก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับสามสิบสองตาบ้างนะครับยิ่งถี่มากราคาก็ยิ่งแพงนะครับส่วนของผมก็ ผมจำไม่ได้คร่าวๆก็น่าจะน่าจะยี่สิบสี่ตานะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องของราคาต่างๆเดี๋ยวจะแปะตอนท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับ ในโรงเรือนอากาศก็ค่อนข้างร้อนอบอ้าว มีผีเสื้อเข้ามาได้เพราะว่ายังปิดได้มิดชิดนะครับเดี๋ยวค่อยมา ทำอีกทีนึงนะครับก็รีวิวให้ เพื่อนๆที่สนใจดูเป็นแนวทางคร่าวๆก็ ประมาณนี้นะครับเราก็จะมาลุ้นว่ามันจะผ่านหน้าฝนไปได้ไหมเพราะว่ามันเป็นโครงของท่อ พี วี ซี นะครับพอเขาโดนแดดโดนความร้อนก็จะมีการนะครับยืดหยุ่นมีการบิดเบี้ยวไปตามสภาพนะครับก็จะมาดูว่าจะมี อายุการใช้งานนะครับคุ้มค่ากับราคาหรือไม่เกิดปัญหายังไงเราค่อยปรับแก้กันไปตาม หน้างานนะครับก็มารีวิวคร่าวๆ สำหรับโรงเรือนนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยคำถามก็สามารถคอมเมนต์ ถามก็ได้นะครับ เพราะบางทีอาจจะพูด ไม่ครอบคลุมอาจจะมีบางประเด็นที่ไม่ได้พูดถึงครับก็สามารถคอมเมนต์ก็ได้ครับเอาส่วนค่าช่าง ครับค่าช่างเป็น เป็นพ่อที่ บ้านอยู่ข้างๆกันนะครับเพื่อนก็ ถือว่าทำ ลดราคาให้นะครับก็คือ ทำให้ให้ใช้นะครับก็อยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับค่าช่างในการเชื่อมเหล็กต่างๆเทตอหม้อนะครับส่วนมุ้งตะข่ายแล้วก็พลาสติกก็คือติดช่วยกันนะครับกับ พ่อแล้วก็ผมติดช่วยกันนะครับ อ่าก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ อ่าท่านที่มีทักษะการเชื่อมก็อาจจะไม่ได้เสียค่าช่างก็ทำเองก็ได้ครับเนาะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการทำโรงเรือนนะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับมัน คิดว่ามันโอเคไหมมันแพงเกินไปหรือว่ามันมันถูกกว่าที่เราจ้างเขาทำไหมนะครับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์ก็ได้ครับก็สวัสดีสำหรับ อี พี เจ็ด ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับเมื่อกี้ลืมพูดถึงครับเรื่องเรื่องคานว่าทำไมตรงที่เป็นความกว้างนะครับถึงใช้คานเหล็กสองคานนะครับมาเชื่อมใส่ขนานไปเพราะว่านะครับเพราะว่าคานแรกนะครับเราใช้ยึด ใช้ยึด มุ้งตะข่ายนะครับมันก็จะไม่มีพื้นที่ในการมัดลวดหรือว่าวางวางไอ้พาดเอาเอาไม้มาทำการพาดผ่านนะครับก็คือเราก็ทำการเชื่อมเหล็กอีกหนึ่งเส้นนะครับขนานไปเพื่อที่จะบางคนปลูกองุ่นหรือว่าบางคนจะปลูกพวกแตงโมที่เป็นเป็นไอ้ค้างลอยฟ้านะครับต้องเอาเอาไม้ไผ่หรือว่าเอาเหล็กเนี่ยเอาลวดเนี่ยมาทำการพาดผ่านนะครับ ก็เลยไม่มีที่ยึดก็เลยทำการเชื่อมเพื่อใช้ยึดลวด ยึดไม้ต่างๆนะครับคือ ส่วนที่เป็นความกว้างก็จะเป็นยึดขนานไปด้านนั้นก็เช่นกันนะครับเพิ่มเติมให้ครับ สวัสดีครับ